สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็จะมาในซีรีส์ของ DIY นะครับ อยากได้ต้องทำเองนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอผลงาน DIY นะครับที่ผมได้ทำมันขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นชุดคอมพิวเตอร์พกพานะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวหันหลังให้ดูนะครับผมอันนี้ก็นี่ครับก็จะเป็นชุดคอมพิวเตอร์นะครับบน กล่องเอกสารนั่นเองนะครับ ข้างหลังก็จะมีขาตั้งด้วยนะครับผมก็สามารถปรับได้นะครับผมแต่ปรับเยอะเดี๋ยวล้มนะครับผมโอเคนะครับผมก็อันนี้เนี่ยมันพกพาตรงที่ว่ามันมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับเราสามารถที่จะเปิดเครื่องแล้วก็สามารถที่จะให้มันทำงานได้เลยนะครับผมนี่ครับก็ตัวบอร์ดก็ทำงานนะครับผมนี่แล้วก็บูตด้วยระบบขึ้นมานะครับผมข้างในนี้เนี่ยครับก็ใช้ตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับผมอันนี้ก็นะครับก็เปิดเครื่องให้ดูนะครับผมเป็นคอมพิวเตอร์พกพานะครับไม่มีในส่วนของ ไฟเลี้ยงใดๆนะครับผมอันนี้ก็ข้างในเป็นแบตเตอรี่นะโอเคนะครับก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของข้างในกันนะครับว่าเรามีอะไรข้างในบ้างนะครับผมมันทำงานยังไงครับเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูในส่วนของตัวอุปกรณ์กันนะครับว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับอันนี้เป็นหน้าจอ10นิ้วนะครับที่ผมแกะออกมาจากตัวเครื่องเน็ตบุ๊กนะครับผมก็ได้รีวิวในส่วนของตัวเครื่องเน็ตบุ๊กนั้นมานะครับผมเป็นเน็ตบุ๊กราคาถูกจากจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เนื่องจากว่า CPU ตัวเน็ตบุ๊กตัวนั้นมันก็ไม่ค่อยจะ work แล้วนะครับผมก็เลยถอดในส่วนของหน้าจอมาใช้งานนะครับผมแล้วก็ถอดในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับผมก็อันนี้เราเอาจอเข้ามาใช้นะครับผมแต่เนื่องจากว่ามันมีแค่จอนะครับเราไม่สามารถที่จะเอามันมาแสดงผลได้เราจะต้องมีในส่วนของ driver นะครับซึ่งจะอยู่ด้านในนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ driver นะครับตัวขับจอ LCD คือบอร์ดนี้นะครับผมก็จะสังเกตว่ามันจะมีสายแพนะครับต่อเข้ากับตัวจอแล้วก็จะมีสายไฟเลี้ยงในตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนของตัว driver เนี่ยจะสำคัญนิดนึงตรงที่ว่าเราจะต้องใช้ driver ที่ต้อง match กันกับตัวจอด้วยนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นจอ10นิ้วนะครับตัว driver มันจะต้องขับจอที่เป็นขนาด10นิ้วด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะแสดงผลไม่เต็มจอนะครับเราก็ต้องมีเรื่องของสายแพนะครับผมต้องใช้สายแพกี่ pin เป็นขั้วแบบไหนนะครับผมก็ต้องดูให้ตรงรุ่นนะครับผมเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวซื้อมาใช้ไม่ได้อีกเดี๋ยวต้องซื้อซ้ำซ้อนอีกนะครับผมโอเคนะครับก็มาดูในฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะค่อยๆดูเป็นทีละ step แล้วกันนะโอเคนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นหัวใจหลักนะครับของตัวชุดคอมพิวเตอร์พกพาตัวนี้นะครับก็คือเป็นบอร์ด Raspberry Pi นะครับผมอันนี้เนี่ยผมใช้บอร์ด Raspberry Pi 2นะครับผมสาเหตุที่ต้องใช้บอร์ดตัวนี้นะครับเพราะว่าเราไม่อยากเลือกตัวบอร์ดที่มีการกินไฟที่มากเกินไปนะครับผมเพราะว่าเราเนื่องจากเรามันเป็น คอมพิวเตอร์แบบพกพานะครับผมเราใช้ไฟจากตัวแบตเตอรี่ในตัวนี้นะครับมันจะต้องมีวงจรเพิ่มในส่วนของแรงดันอะไรอีกนะครับผมมันถ้าเราใช้ บอร์ดตัวนี้ที่กินไฟมากเกินไปเนี่ยเราจะต้องไปเซตในส่วนของวงจรชาร์จพวกอะไรแบตเตอรี่อะไรนี้ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วก็จะยุ่งยากกว่านี้นะครับผมอันนี้เราเน้นเอาแบบให้มันใช้งานง่ายๆแล้วกันนะครับเลือกบอร์ดที่กินไฟไม่ต้องมากนะครับผมก็เลยใช้บอร์ดตัวนี้นะครับผมแล้วก็ต่อกับอะไรบ้างนะต่อกับอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับตัวบอร์ดแล้วก็อันนี้ HDMI ต่อกับตัว driver จอ LCD ด้านบนนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเสียงนะครับซึ่งจะด้านหน้าจะมีตัวขับเสียงด้วยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนในส่วนของการจัดการพลังงานของตัวชุดคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็เราก็จะใช้ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน18650นะครับทั้งหมด4ก้อนเลยนะครับเพราะว่าตัวบอร์ดมันกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วมันต้องเลี้ยงทุกอย่างนะครับผมเลี้ยงทั้งจอข้างบนนะครับมีพัดลมด้านล่างตรงนี้นะครับผมลองดูเล็บตรงนี้นี่ครับจะมีพัดลมเนี่ยระบายความร้อนตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ตัวบอร์ดนะมันก็เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยต้องมีแบตเตอรี่ไว้เยอะๆนะครับก็เผื่อไว้สำหรับใช้งานแบบนานๆหน่อยนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับก็เนื่องจากแบตเตอรี่ที่มีตอนนี้คือเป็นแบตเตอรี่ที่แกะมาจากเครื่องโน้ตบุ๊กเก่านะครับก็มันก็มีการเสื่อมจากการใช้งานมาพอสมควรแล้วนะครับผมก็จะใช้แค่ก้อน2ก้อนเนี่ยมันอาจจะไม่พอใช้นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็จากแบตเตอรี่มาแล้วนะครับผมวงจรที่สำคัญมากเลยก็คือตัวเล็กๆตัวนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าวงจร BMS นะครับผมหรือวงจรบริหารจัดการแบตเตอรี่นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่ามันมีหน้าที่ในการควบคุมในส่วนของแบตเตอรี่นะครับในเรื่องของการชาร์จนะครับและการปล่อยกระแสไฟนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแบตเตอรี่รับไฟมากจนเกินไปหรือมีการปล่อยกระแสไฟมากจนเกินไปนะครับหรือปล่อยให้แรงดันตัวแบตต่ำเกินไปอะไรเงี้ยซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะทำให้แบตเตอรี่ได้รับความเสียหายได้นะเขาก็เลยต้องมีวงจรนี้ไว้เพื่อป้องกันนะครับผมการมีวงจรตัวนี้เนี่ยก็ทำให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานเสื่อมยากนะครับแถมไม่ระเบิดด้วยนะครับผมอันนี้วงจรนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับระบบที่เป็นแบตเตอรี่นะครับผมโดยเฉพาะแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผมต่อมานะครับ2บอร์ดตัวนี้นะครับจะเป็นบอร์ดวงจรชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมเซที่ต้องชาร์จ2บอร์ดนะเพราะว่าบอร์ดที่ผมได้มาเนี่ยเป็นบอร์ดชาร์จแบตเตอรี่กระแสที่1แอมป์นะครับผมเนื่องจากว่าตัวบอร์ดเนี่ยมันกินไฟเยอะตัวนี้นะครับมากกว่า1แอมป์นะรวมทั้งระบบเนี่ยประมาณ 1.5 แอมป์เนี่ยการใช้บอร์ดตัวชาร์จตัวเดียวมันไม่พอนะครับผมมันต้องใช้2บอร์ดนะครับผมเพื่อให้มันมีกระแสไฟพอที่จะใช้งานนะครับแล้วก็จะมีวงจรตัวนี้นะครับผมก็วงจรตัวนี้เขาเรียกว่าวงจร boost converter นะครับผมทำไมต้องมีตัวนี้นะเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันชาร์จแบตเต็มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ4โวลต์หน่อยๆนะครับผมแต่ว่าตัวบอร์ด Raspberry Pi หรือตัว driver จอเนี่ยมันใช้5โวลต์นะไฟมันไม่พอนะครับผมก็เลยจะต้องมีวงจรตัวนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มแรงดันนะครับจาก4โวลต์หรือประมาณหรือแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์เนี่ยเพิ่มมาเป็น5 โวลต์นะเพื่อที่จะให้วงจรของบอร์ด Raspberry Pi ทำงานหรือตัวจอภาพทำงานนั่นเองนะครับแล้วก็เอาไฟที่ได้มาจากตัว Boost Converter เนี่ยครับก็เอามาผ่านตัว2สวิตช์ไฟนะครับแล้วก็มาที่พอร์ต USB นะครับเพื่อที่จะเลี้ยงเข้ากับบอร์ด Raspberry Pi แล้วก็จะมีส่วนตรงนี้ครับที่จะเอาไปเลี้ยงในส่วนของตัวจอภาพนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ connect ไว้อันนี้ไว้ต่อกับตัวของระบบเสียงนั่นเองนะครับมันจะมีลำโพงอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าเห็นนะครับก็จะมีลำโพงอยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะข้างในนะครับก็จะมีวงจรภาคขยายเสียงนะครับก็จะมีลำโพง2ด้านแต่เนื่องจากผมไม่ได้ต่อไว้เนื่องจากว่าสายลำโพงฝั่งนี้มันขาดนะครับผมเสียงมันก็เลยไม่มีนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้นะครับก็จะมีนี่ครับพัดลมระบายความร้อนนะซึ่งเอาไว้ดูดอากาศออกนะครับผมก็เนื่องจากก็ในส่วนของทิศทางลมเนี่ยก็มันก็ลมก็จะเข้าผ่านตรงนี้ครับช่องของพอร์ต USB นะเข้ามาแล้วก็อันนี้มันก็จะดูดออกนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ในส่วนข้างในเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็น stand ตั้งตัวที่เป็นโบรชัวร์นะครับอันนี้ผมก็ไปซื้อมาอันไม่กี่บาทนะครับผมอันนี้ก็ยึดเข้ากับตัวกล่องจุดนี้นะครับด้วยเทปกาว2หน้านะครับแต่เนื่องจากว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับแนะนำว่าให้ยิงน็อตยึดไปเลยดีกว่านะครับมันจะได้ไม่หลุดออกมานะครับก็อันนี้ผมเจาะรูไว้แล้วนะครับผมแต่ผมยังหาน็อตมาใส่ไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของตัวชุดคอมพิวเตอร์ในนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูภาพในส่วนของตัวการประกอบในส่วนของหน้าจอเข้ากับกล่องตัวนี้กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ในกล่องนั้นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาดูในส่วนของภาพในตอนที่กำลังติดตั้งนะครับในส่วนของจอนะครับแล้วก็เตรียมในส่วนของตัว body ก็คือเป็นกล่องของกล่องใส่เอกสารนะครับแล้วก็ติดในส่วนของจอภาพเข้าไปนะครับผมโอเคนะครับผมก็อันนี้นะครับเราได้ทำการใช้ กล่องใส่เอกสารนะครับขนาด B5 นะครับในการใช้งานตัวนี้นะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากรู้ว่าไอ้กล่องนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับก็ตามฉลากที่ขึ้นตัวนี้เลยนะครับผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับแล้วก็เอากล่องนั้นมานะครับแล้วก็ตัดในช่องตรงนี้ไปช่องตรงนี้เนี่ยคือเป็นช่องที่ขนาดเดียวกันกับขนาดของตัวจอภาพนะครับผมแล้วก็อันนี้ผม mark ในส่วนของมุมเอาไว้อันนี้มุมตัวนี้คืออะไรนะครับมุมตัวนี้ก็คือเป็น ขนาดของตัวจอภาพนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีระยะขอบของมันนะครับเราต้องกะตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการยึดในส่วนของตัวจอนั่นเองนะครับในส่วนจุดยึดตัวยึดของจอตัวนี้นะครับผมก็ใช้อันนี้เป็นแผ่นพลาสติกนะครับก็แผ่นตัวนี้เนี่ยคือเป็นแผ่นที่อยู่ข้างในของตัวกล่องพลาสติกกันน้ำนะครับผมเนื่องจากว่าแผ่นนี้ผมไม่ได้เอาไปใช้ในส่วนของตัวกล่องพลาสติกนะครับผมก็เลยเอามาใช้ตัวนี้นะครับผมก็วัดขนาดนะครับว่า มันสามารถใส่ลงกล่องได้ไหมนะครับเลยความกว้างนะครับของตัวแผ่นพลาสติกนะครับจะต้องยาวกว่ากว้างกว่าในส่วนของตัวจอนะครับถ้ามันสั้นเกินไปเนี่ยมันจะยึดไม่ได้นะครับอันนี้เราเลือกแผ่นมานะครับผมเมื่อมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เจาะรูนะครับแล้วก็ยึดในตัวของวงจร driver ของตัวจอ LCD นะครับอันนี้เราต้องซื้อแยกนะครับผมเพราะว่าตัวจอภาพนะครับเราไม่มีในส่วนของ driver มันด้วยนะครับผมนี่ครับก็ติดมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอเนี่ยด้านหน้าผมก็ติดในส่วนของกาวสองหน้าไว้นะครับผมเพื่อที่จะให้มันยึดเข้ากับตัวกรอบนั่นเองนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมก็ติดหมุดในส่วนของหมุดพลาสติกนะครับเพื่อที่จะยึดเข้ากับตัวกล่องนะครับผมนี่ครับก็จะยึดลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ใช้หมุดอันนี้ยึดเข้าไปนะครับ4ด้านนะครับแล้วก็ตัวจอก็จะติดอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็เอาสายแพรของตัวจอนะครับผมเอามาเสียบเข้ากับตัว driver นะครับแล้วก็เอาไฟเลี้ยงของตัวจอมาเสียบที่เข้าที่ตรงนี้นะครับผมเสียบเข้ามานะครับก็ประมาณนี้นะทีนี้นะครับเราก็จะได้กล่องที่มีการติดตั้งตัวจอภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับกล่องอีกฝั่งหนึ่งก็เราก็ทำการยึดในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็วงจรชาร์จนะครับแล้วก็พวกสวิตช์ไฟแล้วก็ USB นะครับพัดลมเหล่านี้ให้พร้อมนะครับในการติดตั้งนะครับในส่วนของตรงนี้นะนี่ครับก็โอเคนะครับก็ในส่วนของภาพการติดตั้งในส่วนของตัวจอภาพนะครับแล้วก็การเดินสายนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับในการทำ DIY นะครับคอมพิวเตอร์พกพานะครับด้วยกล่องเอกสารนะครับผมก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็วิธีการใช้งานเนี่ยผมก็ได้ทำการต่อในส่วนของคีย์บอร์ดที่เป็นไร้สายที่เป็นแบบพกพาตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้แล้วนะนี่ครับก็คุณผู้ชมน่าจะเห็น cursor เมาส์นะนี่ครับก็การใช้งานนะครับเหมือนกันกับใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้บอร์ด Raspberry Pi ทั่วๆไปนะครับผมคิดว่าถ้าใครใช้บอร์ด Raspberry Pi ได้นะครับก็อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะเพราะมันก็คือระบบตัวเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเราเซตให้ตัวอุปกรณ์นะครับให้มันเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับเป็น all in one มาเลยนะครับผมก็อันนี้เราสามารถที่จะใช้งานที่ไหนก็ได้นะครับพกไปไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็การทำงานนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองไปทำตามดูได้นะครับผมก็ซึ่งตัว DIY ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะต้องมีการปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับผมตัวระบบเนี่ยอยากจะให้มีในส่วนของการแสดงระดับของแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมเพราะเราก็คงไม่อยากจะ ใช้เครื่องตัวนี้นะไปจนแบตเตอรี่หมดนะครับผมซึ่งแบตหมดก็คือเครื่องมันก็ดับไปเลยนะอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็สิ่งที่อยากจะเพิ่มก็คือเนี่ยอันนี้คือตัวลำโพงนะครับผมก็จริงๆมันมีตัวลำโพงแต่ว่าสายมันหลุดออกมานะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะทดสอบในส่วนของเสียงให้ดูได้นะครับจริงๆก็อยากจะทำเพิ่มนะครับในส่วนของตัวระบบเสียงนะครับให้มันมีเสียงออกมาในตัวนะครับก็จบอยู่ในเครื่องเดียวเลยนะครับก็ง่ายๆนะพกง่ายสะดวกนะครับผมคิดว่าถ้าเอาในส่วนของตัวระบบแบตเตอรี่ออกไปเนี่ยผมคิดว่ามีเนื้อที่พอที่จะสามารถยัดไอตัวคีย์บอร์ดเมาส์ไร้สายตัวนี้เข้าไปในกล่องนี้ได้นะครับก็ง่ายเลยนะครับผมก็ทีเดียวจบเลยก็จะพกไปไหนนี้ครับก็เอาเนี่ยใส่เข้ามาในกล่องนะครับผมง่ายเลยแล้วก็เวลาจะใช้ก็เปิดกล่องออกมาครับสะดวกดีอันนี้นะโอเคนะครับก็สำหรับในซีรีส์ DIY นะครับอยากได้ต้องทำเองนะครับกับคอมพิวเตอร์พกพานะครับด้วยกล่องเอกสารในอันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็คนที่สนใจนะครับก็ลองไปทำตามดูแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมก็ทำแบบง่ายๆนะครับผมการเก็บสายอะไรเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็ลองไปทำเล่นกันดูแล้วกันนะครับก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับคราวหน้าครับสวัสดีครับ